โอ้โห โอ้โหฮะ ถ่ายวิดีโอวิดีโอไว้พอดีแล้ว โดนกิ่งมะขามครับทุกคน
บ่มีเสียงหยังเลยบ่แตดบ่
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู การทำนาของผมปีนี้ เมื่อวานก่อนผมก็ ไถหว่านทำเรียบร้อยครับวันนี้ เว้นมาอีกสองวัน ฉีดยาครับวันนี้ ปีนี้ผมจะใช้โดรน โดรนฉีดนะทุกคนนี่คือตัวโดรนนะนี่คือตัวโดรนที่จะมาฉีดยาคุมหญ้าในวันนี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวันนี้ ทันสมัยสักนิดนึงนะครับปีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับการ รีวิวการใช้โดรนฉีดยาที่นี่นะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมนี่คือเครื่องปั่นไฟนะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นเครื่องปั่นไฟถามว่าเขาปั่นไฟทำไม ผมคิดว่าเขาน่าจะปั่นไฟใช้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับ น่าจะตั้งเขาน่าจะปั่นไฟไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะ น่าจะจริงอะเพราะว่าเนี่ยสายออกมา เป็นสายปลั๊กแล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่นั่นนะตัวนี้นะที่ เชื่อมชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน ทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณ แปดเก้าไร่นะครับวันนี้แปดเก้าไร่ ถอยมาถอยมา เดี๋ยวถอยมาเอาโดรนลงในร่มก่อนนะ มาเช็คโดรนก่อน อ๋อ ไอ้นี่เครื่องปั่นไฟไว้ชาร์จไฟไหมครับอ๋อเอาไว้ชาร์จไฟสำรองฮะผมคำนวณผมวิเคราะห์ถูกเป๊ะเลย เออตกลงมาแล้ว มาจะแมลงปอยักษ์ลงมาแล้วครับ อันนี้ยี่ห้ออย่างนี้
เมกะโดนครับ
ฮะ
ศักดิ์สยามเมกะโดน เมกะโดน
สยามเมกาโดน เมกาโดน อันนี้มันบรรจุน้ำได้กี่ลิตร
โอ้โหถังบรรจุ สิบเจ็ดลิตรครับผมถังสิบเจ็ดลิตรแต่บรรจุน้ำได้แค่ประมาณสิบลิตร
สิบเจ็ดลิตร อ๋อ สิบลิตร บินขึ้นทีทีทีละสิบลิตร บินได้ครั้งละสิบลิตรนะฮะแต่ว่าบรรจุน้ำได้ถึงสิบเจ็ดลิตรแต่ว่าตัวโดรนเนี่ยน่าจะ รับน้ำหนักได้แค่สิบลิตรนะฮะก็คือสรุปก็คือง่ายๆบินขึ้นครั้งละสิบลิตรนะเดี๋ยวพเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการติดตั้ง โดรน จัดระบบโดรนว่าเขาทำยังไงก็บินขึ้นกันยังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้กำลังผสมยาอยู่ ประมาณสิบลิตร บินขึ้นครั้งละสิบลิตร ในเนื้อที่เก้าไร่ลองจะดูกันนะครับว่าจะบินได้กี่เที่ยว เรียบร้อยเดี๋ยวเช็ด เซตระบบ แต่เมื่อกี้เซตพื้นที่แล้วนะครับ นั่งเซตพื้นที่ใช้ จี พี เอส จัด แบตเตอรี่เต็มแล้วเดี๋ยวแบตเตอรี่มาใส่ อ๋อตัวนี้เป็นตัวที่วาง วางแบตเตอรี่นะคิดว่านะแล้วตัวนี้ตัวเสียบปลั๊ก ตัวนี้เสียบปลั๊กปลั๊กไฟ ดู ตัวนี้กำลังเซตนะครับเซตระบบไอตัวแดงๆนี่คืออย่างเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยหรืออย่าง
ไฟบอกลักษณะครับ
อ๋ออ๋อคือมันมีสีเขียวกับสีแดงไม่ก็สีแดงนี่คือทางหลัง
ใช่ครับ
เขียวคือทางหน้า เนี่ยแบตเสียบเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่พามาดูนี่นี่คือเรียกหน้าจอมอนิเตอร์นะ นี่เขาเรียกเขาเรียกอย่างภาษานี่เขาเรียกอย่าง
รีโมทบังคับนะครับ
รีโมทรีโมทคอนโทรลเนาะ
ครับผมประมาณนั้น
นี่อ่าเริ่มแล้ว นี่เช็คเช็คยาแล้วครับเช็ค เช็คหัวฉีด ไอ้โห ลมแรงอะ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ความสูงน่าจะอยู่ประมาณสองเมตรนะ นี่ถอยหลังมาหน่อย เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่ทุกคน โดรนบินไปโน้นแล้วครับแต่ว่า control อยู่นี่ฮะ control เขาจะบอกตลอด ความเร็วเท่าไหร่นะเขาเมื่อกี้ได้ยินบอก
สี่สิบเจ็ดจุดสาม ความเร็ว สามจุดหนึ่ง
เนี่ยเขารู้ด้วยฮะ ไปถึงมุมนู้น พอดีฮะเพราะว่าเขาเรียกว่าเอออันนี้อันนี้ไว้แล้วมันก็
จุดเก้า
หมายหมาย
อัตโนมัติ
อัตโนมัติไว้แล้วเอาหมายไว้แล้ว
มาแปลงละ
โอ้โห
เป็นต้อง
สมัยนี้ทันสมัยจริงๆครับทุกคน
สี่สิบเจ็ดความเร็ว
มาแล้วมาแล้ว เมื่อเช้านี้นาข้างๆผมตรงนู้นนะใช้คนเดินนะอยู่กลางนะแล้วก็ใส่รองเท้าบูทนะติดติดตีนดินติดรองเท้าบูทเต็มหมดเลยนะ นี่มาแล้วมาแล้ว ประมาณสองเมตรนะความสูง นี่ โอ้โห
สี่สิบหกจุดหกความเร็ว สามจุดสาม สี่สิบหกจุดสามความเร็ว สามจุดสาม สี่สิบห้าจุดแปดความเร็ว สามจุด
โอ้โห โอ้โหฮะ
เรียบร้อยเลย
เกิดอุบัติเหตุนะ โอ้โหครับพอดีถ่ายวิดีโอวิดีโอไว้พอดีแล้ว โดนกิ่งมะขามครับทุกคน
บทเตือน จี พี เอส บ่แจ้งครับ
โอ้โหทุกคนเหตุการณ์นี้ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะเพราะว่า ตัวนี้ก็ราคาชุดนี้สามแสนกว่านะครับทุกคน อุบัติเหตุจริงๆนะ ผมบอกแล้วนะว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะฮะถ้าว่าเกิดแล้วมันก็จะมีความสูญเสียนะ อันนี้อย่างมาสำรวจดูว่า ตอนนี้ใบใบพัดนี่หักนะใบพัดนี่หักไอ้ตัวใบใบนี่มันตัวตัวใดนอกเนี่ย
ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทครับ
ตอนตอนหนึ่งใบนะ
ครับ
ใบใบหักนะสี่สองสองใบน่าจะน่าจะทั้งหมดเลยดูแล้วมันต้องเปลี่ยนทุกทุกทุกตัวมันก่อนนะ
ต้องดูครับตัวไหนที่พอได้กับ
ตัวนี้หักตัวนี้ก็แตก ตัวนี้ก็แตกแล้ว
ปกติ จี พี เอส มันจะแจ้งเตือนก่อนเจอกิ่งไม้
น่าจะมีตัวนี้สมบูรณ์ตัวเดียวเนี่ยนอกนั้นต้องเปลี่ยนหมดเลยแปดใบดีตัวเดียว แล้วก็ถังแตกนะฮะทุกคน จี พี เอส ขัดข้องอะ จี พี เอส ไอตัวนี้มันก่อน จี พี เอส นะ
แม่นครับครับ
ตัวนี้ขัดข้องไม่เตือนปกติน้องบอกว่าถ้าอยู่ใกล้สิ่งกีดขวางนะมันจะมันจะเตือน อย่างน้อยผมเคยเล่นโดรนมาสองสามตัวนะครับแต่ว่าเป็นโดรนตัวเล็กเวลาเราอยู่ข้างๆนะมันจะดังติ๊ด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 นะ กิ่งมะขามอะกิ่งมะขามเกือบขาดเลยอะไอ้ตรงไหนที่มันปลายปลายมันเล็กๆอะขาดเลยนะ แล้วก็ตกใส่รถด้วย ฮะ กับอู่อะเข้าอู่
ไอ้ดูวันไปเลยเจ้
คาดว่าความเสียหายรอบนี้น่าจะประมาณหลักหมื่นต้นๆ <laughs> หลักหมื่นต้นๆเพราะว่าไอ้ตัวถังถังน้ำนะผมบอกว่าประมาณสี่ห้าพันแล้ว แล้วก็ใบพัดนี่ต้องเปลี่ยนใหม่แปดแปดใบ ต้องเช็คระบบพวกมอเตอร์มอเตอร์นี่น่าจะไม่เป็นไรเท่าไหร่ แล้วก็ตัวพวกแขนนี่ไม่ไม่น่าจะเสียหายมากเท่าไหร่ตัวแขนนะ ที่เสียหายมากๆก็น่าจะเป็น ถังถังน้ำยา แล้วก็ใบมีด อ่าไม่ใช่ใบมีดนะเป็นใบพัด ใบพัด
ขาดมันก็
อืม
อยากออกงาน
มานี่ก็มีเลย
อืม ออกงานมันแหลกซะหมดเลย
ตะกี้ เจอต้นไม้เนี่ยมันยังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหนี
อันนี้บ่มีเสียงอย่างเลยบ่แตดบ่ตาดเลย
มันก็น่าจะประมาณสักสามสิบกิโล ประมาณสามสิบโลเนาะน้ำหนักมันถึงก็
ประมาณยี่สิบห้า
ยี่สิบ
สามสิบโล ประมาณนั้น
เข้าโรงพยาบาลต่อ
สะสัตว์แบกไว้สักมด